สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อสิรีรัศมิ์ กล่อมสมรกิตติ ชื่อเล่นชื่อเจมส์ ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจคหกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำหลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจคหกรรมศาสตร์กันนะคะ หลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจคหกรรมศาสตร์เนี่ยจะสอนครอบคลุมงานทางด้านคหกรรมศาสตร์ทั้งหมดเลย ได้แก่ทางด้าน อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารฝั่งยุโรป หรือแม้กระทั่งพวกขนมเราก็เรียนนะคะ รวมถึงเราเรียนพวกดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกไม้เนี่ยเราจะ เรียนเกี่ยวกับการจัดดอกไม้ การประยุกต์ดอกไม้ การออกแบบดอกไม้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้าตัดเย็บต่างๆเนี่ยเราก็เรียนด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่าเราเรียนครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะ หลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจคหกรรมศาสตร์เรานะคะ ที่ตึกเนี่ยจะมีอาจารย์ประจำสาขาอยู่ทั้งหมด 5 ท่านด้วยกัน นั่นก็คือ 1. อาจารย์ฉัตรดาวชัยลอ หรืออาจารย์ฉัตร 2. อาจารย์จริยาทรงพระ หรืออาจารย์ก้อย 3. อาจารย์นันทิพย์หาสิน หรืออาจารย์ติ๋ว 4. อาจารย์ตินนาอุดม หรืออาจารย์ปาล์ม และ 5. อาจารย์อภิสิทธิ์หลังโซะ หรืออาจารย์พิโสดนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ เพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนสนใจที่จะ มาสมัครนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะว่า หนทางช่องทางในการสมัครเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่า สาขาวิชาธุรกิจคหกรรมศาสตร์ของเราเนี่ย สอนเกี่ยวกับอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about.